สวัสดีค่ะ กลางวันนี้มาอยู่ที่ร้านบุฟเฟ่ต์ขนมจีนวัดเกตนะคะ อยู่ตรงถนนแก้วนวรัตน์ซอย 3 ค่ะ ขนมจีนบุฟเฟ่ต์นะคะ อร่อยๆค่ะ มีหลากหลายน้ำให้เลือกค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่เป็นแกงไตปลาค่ะ ขนมจีนแกงไตปลานะคะ แกงเผ็ดไก่ค่ะ ฉ่ำๆเลยค่ะ นี่เป็นแกงเขียวหวานไก่ค่ะ นี่เป็นน้ำยากะทิค่ะ นี่เป็นน้ำยาป่าค่ะ ขนมจีนน้ำพริกค่ะ สูตรโบราณ แล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ นี่ก็เป็นพวกผักต่างๆนะคะ ก็จะอยู่ในภาชนะแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นนะคะผัก ใครที่ชอบทานผักนะคะ หัวปลีต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในโซนผักทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงค่ะ ขนมจีนก็อยู่สวยงามในนี้นะคะ พร้อมภาพเขียนสวยๆค่ะ ของเมืองเชียงใหม่ บรรยากาศดีค่ะ สำหรับบุฟเฟ่ต์ขนมจีนนะคะ 1 ท่าน 79 บาทค่ะ วันนี้เรามากัน 13 ท่านด้วยกันค่ะ มีแถมแคบหมูด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าโพสต์รูปเช็คอินใน Facebook Instagram นะคะ ได้รับแคบหมูค่ะ มีบรรยากาศร่มรื่นนะคะ ตอนนี้เรามาประมาณ 11 โมงค่ะ แขกก็ยังกำลังทยอยมานะคะ นี่เป็นการจัดวางสถานที่สวยงามค่ะ ที่นี่เลยนะคะ บุฟเฟ่ต์ขนมจีนวัดเกตค่ะ ท่านละ 79 บาทเท่านั้นค่ะ นี่จะเป็นของหวานค่ะ แตงไทยน้ำกะทิค่ะ นี่เป็นน้ำกะทินะคะ นี่ก็เป็นโซนของหวานแล้วนะคะ นี่ลอดช่องค่ะ เฉาก๊วยค่ะ แกงโฮะก็มีนะคะ นี่เป็นขนมจีนผัดหมี่ค่ะ สูตรโบราณแบบภาคเหนือ ส้มตำก็มีค่ะ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ นี่เป็นขนมจีนซาวน้ำค่ะ นี่เป็นข้าวค่ะ นี่ก็เป็นข้าวเหมือนกันนะคะ ใครอยากทานขนมจีนอยากทานข้าวก็ได้เลยค่ะ มีผักทอดนะคะ เดี๋ยวมาเติมอีกค่ะ ยังไงก็แวะมานะคะ เริ่มตั้งแต่ 11 โมงนะคะ ที่ขนมจีนบุฟเฟ่ต์วัดเกตนะคะ ท่านละ 79 บาทเท่านั้นค่ะ อิ่มอร่อยได้หลากหลายนะคะ ในสถานที่กว้างขวางค่ะ สบายๆค่ะ รายล้อมด้วยธรรมชาตินะคะ มีต้นไม้เย็นๆค่ะ ผมจะขอตัวรับประทานอาหารขนมจีนบุฟเฟ่ต์อร่อยๆที่บุฟเฟ่ต์ขนมจีนวัดเกตนะคะถนนแก้วนวรัตน์ซอย 3 ค่ะท่านละ 79 บาทเท่านั้นนะคะ ช่วงกลางวันตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปแวะมาทานกันได้ค่ะ